ไม้ผลไม้ยืนต้น ไม้ผลไม้ยืนต้นสอบถามสินค้า หก ชนิดได้แก่ ยางพารา เจ็ดสิบหก ต้นขึ้นไปต่อครัวเรือน การนับครัวเรือนไม้ผลไม้ยืนต้นนั้น จะนับเป็นครัวเรือนในหนึ่งครัวเรือน จะต้องมีการปลูกอย่างน้อยตามกำหนด ปาล์มน้ำมัน ยี่สิบสอง ต้นขึ้นไปต่อครัวเรือน ทุเรียน สิบ ต้นขึ้นไปต่อครัวเรือน ลำไย ห้า ต้นขึ้นไปต่อครัวเรือน มะม่วงน้ำดอกไม้ สิบ ต้นขึ้นไปต่อครัวเรือน มะพร้าวผลแก่ ยี่สิบ ต้นขึ้นไปต่อครัวเรือน เนื้อที่ยืนต้น ขนาดเนื้อที่ดินไม้ผลไม้ยืนต้นที่ยืนต้นอยู่ทั้งหมด ณ วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื้อที่ให้ผล ขนาดเนื้อที่ดินไม้ผลไม้ยืนต้นที่เก็บผลผลิตในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมถึงที่เคยให้ผลผลิตมาแล้ว เนื้อที่ปลูกใหม่ ขนาดเนื้อที่ดินไม้ผลไม้ยืนต้นที่เกษตรกรทำการปลูกใหม่ในระหว่างวันที่ สอง มกราคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
กรุณาระบุประเภทของไม้ผลไม้ยืนต้นที่ปลูกใหม่ รวมถึงขนาดของพื้นที่
เนื้อที่โค่นทิ้ง ขนาดเนื้อที่ดินไม้ผลไม้ยืนต้นที่เกษตรกรตัดโค่นทิ้ง รวมถึงเนื้อที่เสียหายจากภัยธรรมชาติในระหว่างวันที่ สอง มกราคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีพื้นที่ที่โค่นล้มรวมกันมากกว่า ห้าสิบ ตารางวาขึ้นไป
กรุณาระบุประเภทของไม้ผลไม้ยืนต้นที่โค่นทิ้ง รวมถึงขนาดของพื้นที่
เนื้อที่ที่สำรวจนับหน่วยเป็นไร่ หากมีส่วนที่เป็นเศษงาน หรือตารางวาให้ปัดเศษเป็นจำนวนเต็มให้หมด ไม้ผลไม้ยืนต้น หากมีการปลูกเป็นสวนผสมหรือไม่เป็นสวน ให้นับจำนวนต้นและนำมาหารด้วยจำนวนต้นต่อไร่ตามที่กำหนด ดังนี้ ยางพารา เจ็ดสิบหก ต้น ปาล์มน้ำมัน ยี่สิบสอง ต้น ทุเรียน ยี่สิบ ต้น มะพร้าวผลแก่ ยี่สิบ ต้น ลำไย ยี่สิบห้า ต้น มะม่วงน้ำดอกไม้ สี่สิบห้า ต้น